วันนี้นะคะเราเมนูสำหรับแบบน่าจะเป็นคนอ้วนนะแต่ต้องบอกว่าเมนูปลาหมึกวันนี้นะคะเราใช้เป็นตัวนี้ไข่ปลาหมึกแต่เราจะไม่ได้ทอดแบบเดิมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นไข่ปลาหมึกย่างเนยไข่ปลาหมึกแบบ
นั่นเลย
เดี๋ยวเขาซูมเข้าไป
เหลืองๆสวยๆเลย
โอ้สวยสวยน่ากินที่หมายเลย
ฮัลโหลสวัสดีจ้า วันนี้เราต้องมาซื้อของถ่ายช่องโบโยชินะครับ ก็ สั่งไข่ปลาหมึกชีสแล้วก็อะไรวะ เนย มันเข้ากันยังไงวะ ไข่ปลาหมึกชีสเนย เนี่ยชีสเดี๋ยวเจอละ เนยนี่ เจอเนยแล้ว ไข่ปลาหมึกมันอยู่ไหนวะ เอ๊ะ หมึกแช่แข็ง นี่มันปลาหมึกยักษ์ อะไรเนี่ย ปีกหมึก หมึกกล้วย ชิบหายแล้วทุกคน ไข่ปลาหมึก ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ อันนี้ดอลลี่ ถ้ามันไม่อยู่ในโซนแช่แข็ง มันก็ต้องอยู่ในโซนของสด ปลาทู ปลาหมึกเสียบไม้ แต่มันมีนะเว้ย ไข่หมึกกล้วย โอเค น่าจะมีแหละ เดี๋ยวเราให้พี่พนักงานเขาหยิบจากคลังมาให้ ไปเอารถเข็นก่อน ไป เดี๋ยวไปเจอกันบ้านยิ้มเลย
1 2 3
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ boyoshi channel ช่วงเชฟกระทะรั่ว
กลับมาตอนไหนวะเนี่ยกระทะรั่วไม่ได้ทำมาประมาณสัก2 ปี
เชฟกระทะอ้วนดีกว่าไหม
เชฟกระทะอ้วนไหม
กระทะรั่วเถอะกระทะรั่วเถอะ
กระทะเชฟอ้วนดีกว่าไหม
บางทีเชฟอ้วนก็ไม่มา
เชฟมองหน้าผม ครับ เป็นคุยเลย
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะเราเมนูสำหรับแบบน่าจะเป็นคนอ้วนนะ
นี่ใส่น้ำมันเป็นแกงพม่าเลยนะ
มัน เมนูพวกนี้มันไม่อ้วนแต่คอเลสเตอรอลมันสูงมันส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับเส้นเลือดพวก
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
นี้ไม่มีไขมันนะมีแต่คอเลสเตอรอล
อ๋อใช่
อ๋อไม่เป็นไร
ปลาหมึกอ่ะมันมีแต่คอเลสเตอรอล
ไม่เป็นไร
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเคยเห็นชาวประมงอ้วนไหม
กินได้ เขาไม่ได้ใช้ปลาหมึกไว้กิน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไม่ได้ <laughs> เราต้องบอกว่าเมนูปลาหมึกวันนี้นะคะเราใช้เป็นตัวนี้ก็คือ
ไข่ปลาหมึกใช่ป่ะ
ไข่ปลาหมึกเราซื้อมาทั้งหมด
โลครึ่ง
โลครึ่ง3ถุงถุงละครึ่งกิโลนะคะอันนี้ถุงละเท่าไหร่พี่หน่องซื้อมาจากไมโคร
135
135ทั้งหมดก็ประมาณ400แล้วกัน
405 บาท
405 บาท
คือต้องบอกว่าเราเคยทำแล้วที่เป็นรถเข็นน่ะอาชีพขายปลาหมึกทอดอ่ะไข่ปลาหมึกทอดอ่ะ
ใช่ใช่
บนรถซาเล้ง2 ปีแล้ว
เราเคยทำมาหรอ
เคยทำแล้ว2 ปีมาแล้ว
โอ้
ใน boyoshi channel นี่แหละ
แต่เราจะไม่ได้ทอดแบบเดิมเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นไข่ปลาหมึกชีสอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
ไข่ปลาหมึกย่างเนยชีส
ย่างเนยเหรอ
ย่างเลย
ใช่เพราะนี่เรามีเนยมาด้วยนะคะเป็นเนยเค็มแล้วก็มีชีสนี่กินแบบว่าพี่น้อง
นี่แหละจะอ้วนก็ตรงนี้แหละ
บอกกินแบบอเมริกันเราก็เลยมีอะโวคาโด
อะโวเฮียอะไรล่ะอาริกาโน่โอ้ยสัตว์อะโวคา
อาริกาโน่
พี่น้องเราเอาเป็นว่าเริ่มกันเลยไหม
โดมาเลย เอาสิทำยังไง
พี่น้องเคยกินไหมไข่ปลาหมึกย่างเนยใส่ชีส
ไข่ปลาหมึกธรรมดาที่เขาทอดๆอ่ะเคยกิน
ใช่ก็
แต่ย่างเนย
แต่
คือทั่วไป
ใส่ชีสไม่เคย
ย่างเนยใส่ชีสไม่เคยเอาเป็นว่าก่อนอื่นนะคะเราจะทำให้ไข่ปลาหมึกเนี่ยมันสุกก่อนนะคะเราจะเอาไปทอด ที่กระทะนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาจุดเตาไว้แล้วเรามีกระทะร้อนมาเสิร์ฟตรงนี้เลยเอาเป็นว่าทอดปลาหมึกก่อนเลยค่ะไป
โอเค
ปลาหมึกเป็นยังไงพี่น้อง
มึงจะแกะออก
คุณจะแกะออกโอ้โห ไข่ปลาหมึกมันยังไม่สุกใช่ไหมพี่น้องว่า
ไข่สดเลยเนี่ย
สดๆเลยใส่ลงไปเลย เฮ้ยพลาสติกลงไปด้วย
คนอะไรเนี่ยกินอันทะปลาหมึก
เหนียวอ่ะ เหนียวมากอ่ะ
บอกกี่ทีแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ใช่ไข่มันคือกระโปง
เอาสรุปมันคือไข่มันคือกระโปงเหรอ
มันคือกระโปงปลาหมึกเนี่ยมันคือลูกอันทะคือตัวผู้อ่ะถ้าของตัวเมียจะเป็นแบบนี้ ใสๆใช
อ๋อใสๆเนี่ยคือไข่ส่
่
เราสามารถทอดทีเดียว3ถุงได้เลยไหม
วน
จริงๆก็ทอดได้
ทีละถุงทีละถุงดีกว่า
อุ้ยโหต้องก็กลับได้แล้วเนี่ยตัวเนาะ
เฮ้ย ยัง
เหรอยังเหรอ
เพิ่มไฟเขาทำอย่างนี้
โอเค
เพราะว่าบอกเลยเมนูนี้นี่เป็นเมนูที่
จริงจังซะแล้ว
อยากกินค่ะ
โอ้โห
ก็เลยขอแบบว่าขอดูดีสักนิดนึง
ใช่ BO YOSHI ไม่ได้ทำคลิปอาหารแบบกินเองทำเองอะนะหมายถึงว่าทำเองอะนะ
ที่กินได้อ่ะ ฮะ
สองเดือนแล้วไหม
นานอยู่เหมือนกันมัวแต่ไปปั่นจักรยานแล้วก็
เรามัวแต่ไปปั่นจักรยานเลยแล้วอยู่
ไปชิมอาหารคนอื่นที่มันอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยวันนี้อยากจะกินแบบ เห็นจริงๆเมนูเนี้ยเห็นในโซเชียลมาแล้วก็เลยเฮ้ยมันน่ากินว่ะ
ใช่
จริงๆอยากจะทำเป็นกระทะยักษ์แบบไอ้กระทะร้อนอ่ะให้มันแบบทำให้มันยักษ์ๆใหญ่ๆมาแต่ว่ามันไม่มีไง
อ่าฮะ ต้องสั่งไง
เราก็เลยขอเป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาลองชิมกันถ้ามันอร่อยเดี๋ยวจะแนะนำทุกคนให้ไปลองทำตามด้วยเอาว่าตอนนี้พี่น้องเดี๋ยวเราเตรียมไฟแล้วมาตั้งนี้เลยแล้วเราจะเอาเนยใส่แล้ว ก็กินกันเลย
โอเค
เฮ้ยทำไมเป็นเมนูนี้มันง่ายจังเลย
มันก็ไม่ง่ายนะ
เดี๋ยวไปชวนพ่อมากินด้วย ว้ายกระเด็นด้วย
แม่งเรื่องระเบิดเนี่ยยกให้ของเขาเลยแหละไข่อ่ะ
เดี๋ยวเราลองทีละถุงก่อนนะถ้ามัน work เดี๋ยวเราจะทำเพิ่ม
จัดไป
จัดไปไปขอตัวทอดปลาหมึกก่อนลุย ตอนนี้พี่น้องก็คือต้องเตรียมกระทะร้อนตรงนี้แล้วนะคะ
นี่
เดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไป
เดี๋ยวนะโบเวอร์ด้วยโบเวอร์ด้วยโอ๊ย
ใส่เนยลงไปพี่
โบเวอร์โบเวอร์
โอ้เยี่ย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 
นี่คือพอแล้ว
พอแล้วไอ้สัส
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
อันเนี้ยอยากจะบอกว่าที่เราไม่ทำคลิปอาหารเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยความทุลักทุเล
วุ่นวาย
เนย
เนยกำลังเดือดเนยกำลังเดือด
ตอนนี้นะคะเราใส่เนยเป็นเนยเค็มนะทุกคน
เออใช่
แต่ตอนเนี้ย
เราจะไม่ใส่เยอะนะทุกคน
พี่
โอ้ย
เอาฝามาเอาฝาเบียร์มามันต้องใส่ข้างล่างนิดนึงพี่
ต้องไปซื้อเบียร์มากินแล้วสิอย่างงี้
ต้องไปซื้อเบียร์มาพวน
โอ้ตายต้องซื้อเบียร์มากิน
อ้ายเป็นแค่คนขี้เหล้าสิเว้าอีหยังก็บ่คือมีเพียงแค่ใจเนาเนามัน
หน้าที่ตัวผัดไข่ไข่ไหม้แล้ว
เอาเหรอ ได้แล้วตัวนี้
โอเค
ตัวมาดูไข่ปลาหมึกแบบ
เดี๋ยวเขาซูมเข้าไป
เหลืองๆสวยๆเลย
โอ้สวยสวยน่ากินที่ไหนเลย
พี่น้องพร้อมหรือเปล่า
พร้อมแล้วกูพร้อมแล้วกูพร้อมเสมอ
เราจะ
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยฮ่าฮ่าโย่
พอแล้วนะ
ยัดเข้าไป
พี่โบจะเอา
เฮ้ยใส่นี่เลยเหรอ
ใส่นี้เลยแล้วเดี๋ยวเพราะว่าตรงนี้เรามีถ่านอีกเดี๋ยวมันจะไปร้อนในนี้อีก
รอ
แล้วเราจะโปะชีสไปข้างบน
โอ้
วันนี้เราขอแบบ เดี๋ยวพี่โบขอทอดอีกถุงหนึ่งเพราะว่ามันจะได้ดูแบบน่ากินน่ากิน
ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน
นั่นแหละใส่ชีสลงไป
ไม่ติดไฟนี่
ดังอะไรกันนะให้ตื่นเต้นอีกแล้ว
แม่มา
น่ากินน่ากินมากน่ากินมาก
แม่มาแม่มา
โอ้ยได้มาทำเลอะเทอะ
เอาไม่เลอะมันก็ไม่อร่อยดิเอาไฟไหมเอาไฟไหม
เอาอีกเอาอีก พอแล้ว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  โอ้ เนยใส่เนยอีกใส่เนยอีกใส่เนยอีก
น้ำจิ้มหมดแล้วน้ำจิ้ม เนี่ยหมดแล้ว
นี่ไม่ใช่เนยชีสใส่ชีสใส่ชีสเอาให้ชีสแบบทั่วเลยพี่โอ้เร็วเร็วเร็ว เอาเลยเลยกินเลยชิมเลย
เอากินได้เลยครับ
โรยลิกาโน่หน่อยโรยลิโน่พี่
เลยกันเลยกันโน่มาเลยกันโน่มา
โรยเลยจะได้กินเลย
ตัว
ไม่เอาเตาลงอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาเตาลงอ่ะ
เอาลงทำไมพี่มันต้องกินร้อนๆแบบนี้
ใช่ถูกต้อง
โรยลิกาโน่นั่นแหละนั่นแหละ
ผมเลอะเทอะ
เออ
ไอเดี๋ยวไปเอานะ
อ้าวหอมแน่นอน
เอาไป
โอ้โหฟันร่วงเลย
ไอ้เหี้ยเดือดขนาดนี้
ถ้ากินเข้าไป
โอ้ยไอ้ฟันซี่เนี้ยไม่เหลือแล้วแหละ
เอาคำเดียว
เอาใครจะกินแม่จะกินแล้วเหรอ
น้องเอาคำเดียว
แม่ก่อนแม่
คำเดียวรู้เรื่อ้ง
โอ กล้าเหรอมันร้อนนะสิ
ไปค่ะคำโตโต
อุ้ยไม่เลยนะคะ
โอ้
เอาไป3 คนเลย
อืม
เป็นไง
เฮ้ยอร่อย
ได้นะ
จริงเหรอ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
เฮ้ยบ้าเป็นเล่นไป
อร่อยจริง
อร่อยเหรอ
อร่อยแต่ร้อน
ร้อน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 
อร่อยเหรอ
ไม่แต่อร่อยอ่ะ
โรยลิกาโน่ แล้วก็ยังไง
หอมอ่ะ
เฮ้ย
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 ติดใจเลี่ยน
ได้ดีอ่ะ
จริงอ่ะ ทำไมทุกคนพูดแบบนี้
ติดฟันอ่ะติดฟันไงชีสติดฟัน
ไม่
เฮ้ยรีบกลับเลยข้างล่างไม่แล้ว
อิตาเลียนว่ะ
คือรสชาติมันเป็นยังไงไหนคอมเมนต์หน่อยว่ามัน
มันเค็ม
รสชาติมันเป็นยังไง
มัน
หอมอะไร
เข้มเนยไปนิดนึงอะ
แต่ว่า
มันเค็มใช่ไหม
แต่ว่า
พอมันมีชีสปุ๊บอ่ะมันจะเป็นอิตาลีทันทีเลย
ชีสมันพยุงได้
เหมือนไอ้นั่นอ่ะซอยจุอ่ะ ซอยจุที่เขาไปกินกับชีสอ่ะมันก็เป็นอิตาเลียนไปเลย
ใส่ชีส
เขาเอาซอยจุไปกินกับชีสเหรอ
พี่สำราญไง
อ๋อ เดี๋ยวพี่โบจะลองชิมดูว่ามันอร่อยอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าขอเป็นแบบชิ้นนี้นะคะทุกคน
เอามา
แล้วก็มีชีสอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ขอพี่โบขอจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
499 บาท
เฮ้ยอร่อยว่ะ
อร่อยไหมตัว
อร่อยนะ
พอมันมีชีสแล้วมันแบบมันอ่ะ
ไฮโซ
อร่อยอ่ะมันหอมอ่ะ
ขึ้นมาทันที
อิตาเลียนทันที
แต่ตอนนี้ไม่มีที่จิบแล้วอ่ะหมด
อร่อย
อุปกรณ์
กินกันแบบอย่างนี้เลยเหรอ
รสชาติเป็นไงพี่เจี๊ยบ
ร้อน
นี่ดูรายการอาหารนี่ช่องรายการอาหาร
พี่เจี๊ยบลองชิม
ร้อนอร่อยไหมอร่อยแต่อร่อยอ่ะอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
ไม่ได้มันเค็มอันนี้เป็นนิดนึงเนาะถ้าไม่ใส่
เค็มชีสเหรอ
ไม่ได้อวยไม่ได้คุยเลยนะอร่อยจริง
อยากรู้ว่ามันอร่อยเพราะเนยหรืออร่อยเพราะชีส
ทั้งคู่เหรอ
มัน
ถ้าเป็นชีสยืดอ่ะมันจะเป็นอีกแบบนึง
แบบนี้ไงชีสยืดพี่เจี๊ยบ
ไม่ใช่อันนี้
ใช่อันนั้นต้องเป็นมอสซาเรลล่าชีส
ใช่
อันนี้มันไม่ใช่มอสซาเรลล่าชีส
ใช่
มันต้องเป็นมอสซาเรลล่า
อันนี้เป็นประมาณแบบพวกชีสที่เป็นกินกับพวกไอ้อะไรนะ
แฮมเบอร์เกอร์ ไม่ใช่ชีสพิซซ่า
ใช่
ถ้าใครมีชีส
มันต้องเป็นชีสขูดๆอ่ะ
มอสซาเรลล่าชีส
ชีสยืดๆแบบนั้นเนาะ
ใช่
เฮ้ยเด็ดทุกคน อันนี้คือทำเหมือนดูไม่น่ากินแต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะ
ไปคนละกี่ตัวแล้ววะเนี่ยจำน้องเราเนี่ย
แต่แบบว่า
โอ้ยมือหัวโอ้ยมือหัว
ทำไมมือ
โอ้ยก็ร่างขึ้น
ไม่ใช่มึงโดนพ่อตบ
ไปเคลียร์โบกับมัน
สำหรับ EP นี้นะคะก็อร่อยถูกใจเดี๋ยวยังเหลือปลาหมึกอีก2ถุงเดี๋ยวไปหาเมนูอะไรเด็ดๆแปลกๆมาลองทำดีกว่า
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
อนามัยไม่ต้องไปพูดถึงสำหรับวันนี้
เราเคยคุย
ครัวรั่วๆไปกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อบ๊ายบาย
ของเรามัน food grade อยู่แล้วน้องๆ
บ้านเรา food grade ทุกอย่าง